แนวข้อสอบตำแหน่งครูผู้ช่วยภาคกด้านการให้เหตุผลในข้อที่ 6 ถ้าในสระมีน้ำแล้วจะต้องมีปลา แต่ในสระไม่มีปลา ดังนั้นกอไก่ น้ำในสระแห้ง ขอไข่ ในสระมีน้ำแต่ไม่มีปลา คอควายสระน้ำปลาเกี่ยวข้องกัน งองูสรุปแน่นอนไม่ได้ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ น้ำในสระแห้งนะครับ ข้อ 7 จำนวนคู่ทุกจำนวนจะหารด้วย 2 ลงตัว 7 เป็นเลขคู่ ดังนั้นกอไก่ 2 หารด้วย 7 ไม่ลงตัว ขอไข่ 7 หารด้วย 2 ไม่ลงตัว คอควาย 7 หารด้วย 2 ลงตัว งองูสรุปแน่นอนไม่ได้ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ 7 หารด้วย 2 ลงตัวนะครับ ข้อ 8 ประเทศที่มีทหารเป็นนายกรัฐมนตรี มีการปกครองแบบเผด็จการ ประเทศจีนเคยมีทหารเป็นนายกรัฐมนตรี จะสรุปได้ว่ากอไก่ ทหารเป็นเผด็จการทุกคน ขอไข่ ประเทศจีนเคยปกครองแบบเผด็จการ คอควาย ประเทศจีนไม่ชอบประชาธิปไตย งองูสรุปแน่นอนไม่ได้ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ ประเทศจีนเคยปกครองแบบเผด็จการนะครับ ข้อ 9 คนรวยมักจะเป็นคนขยัน สมชายเป็นคนจน สรุปได้ว่ากอไก่ สมชายเป็นคนขี้เกียจ ขอไข่ สมชายเป็นขอทาน คอควาย สมชายหางานทำไม่ได้ งองูสรุปแน่นอนไม่ได้ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ สรุปแน่นอนไม่ได้นะครับ ข้อ 10 ปลาทุกตัวว่ายน้ำ สัตว์ที่ว่ายน้ำได้จะบินได้ ดังนั้นกอไก่ ปลาทุกตัวบินได้ ขอไข่ สัตว์น้ำทุกตัวบินได้ คอควาย ปลาทุกตัวมีปีก งองูสรุปแน่นอนไม่ได้ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ ปลาทุกตัวบินได้นะครับ